Blu-ray และ ดี วี ดี การ์ตูนเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าเวอร์ชั่นที่ผมหยิบเอามาพูดสำหรับปฏิบัติการรักจักรกลทะยานฟ้านะฮะ Infinite เนี่ยนะครับ ก็ผมหยิบเอาเวอร์ชั่นที่เป็น Blu-ray มาขึ้นมา Review กันดีกว่านะครับ เพราะว่า Blu-ray เนี่ยไม่ค่อยได้ทำกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็เวอร์ชันนี้เนี่ยออกมาเป็นทรง box set ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีขาวนะครับ แล้วก็โลโก้หนังการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้พอดีแล้วซึ่งข้อมูลที่ได้รับมานะครับ ก็เป็น Blu-ray box set ที่จะมี photobook อยู่ข้างในด้วยนะครับ ทีนี้เราเราดึงออกมาเป็นกล่อง ดึงจากด้านบนลงมาแบบนี้นะฮะ ก็จะเห็นตัวแผ่นแผ่นหนังแผ่นการ์ตูน ก็จะอยู่ในตัวที่เป็น digipack แบบนี้แบบอย่างหนาเลยนะฮะ แล้วก็จะมี O-ring แบบใสๆแบบนี้นะฮะครอบลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าดึงออกมาข้างใต้สุดก็จะมี photobook อยู่ข้างในแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นภาพรวม เป็นพิมพ์ เป็น ต่างๆนะครับว่าในแต่ละฉบับแล้วก็มีบอกด้วยนะครับว่าที่มาภาพนั้นเอามาจากที่ไหนพิมพ์ครั้งแรกเดือนอะไรปีอะไรด้วยนะฮะก็มีแจ้งออกมาทั้งหมดสำหรับแฟนคลับของการ์ตูนเรื่องนี้ก็น่าจะชื่นชอบอยู่มิใช่น้อยเหมือนกันนะครับ แบบนี้แล้วก็แผ่น Blu-ray ก็จะมีสามแผ่นด้วยกันนะครับ แบบนี้ ชัดเจนสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของการ์ตูนเรื่องของ เรื่องนี้นะฮะปฏิบัติการรักจักรกลทะยานฟ้าก็ห้ามพลาดแล้วกันโดยเฉพาะใครที่อยากจะเก็บในเวอร์ชั่นที่เป็น Blu-ray box set และมี photobook ให้ครับ